สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องปองไปสุขุสุขคนแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากนะคะ ถึงงานแล้วครับพี่น้องบัตรจอมผีเนี่ยเนาะเออ มาล่ำสามปีไม่อยู่ใจเกินร้อยสามปีก็ได้มาล่ำวัดนี้สามปีพี่น้องอยู่นี่นะคะ พี่น้องป้าดอีแม่อะไรอย่างมาแจกคือว่ากุ้งป้าดกุ้งอีหยังกุ้ง กุ้งเผาติโอ้ขอบคุณค่ะ เต้าหู้กับหมูสับโอ้
มาจาก
แม่ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนน้ำเต้าหู้
ให้อะไร
เด่นซาลาเปาติแม่
แม่
จ้า
โรงงานเด่นมาเองเลยโอ้ยขอบคุณนะคะแม่ มีไส้เค็ม เอาคุณก็ไม่ได้ไส้หวาน
เอาไส้หวานบอกเดี๋ยวเอาให้ นี่เอามันโถช็อกโกแลตกับถั่วดำ
เออ นี่นี่เคยเคยกินอยู่ เคยกินอยู่
เอาเอาหมูแดงไหม
มันโถนี่ไงแม่ให้หนูแล้วนี่
อันนี้หมูแดง
นี่นี่หมูแดงนี่
อันนี้คืออะไรนี่
ไส้หมูแดงนี่ช็อกโกแลต
อันนี้
หมูไข่เค็ม
ไข่เค็ม
หมูไข่เค็ม
ใช่ใส่ไข่เค็มเป็นลูกเลยน่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะแม่เอาปาดมาได้หลายกระมูแต่ก่อนเอาขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีได้แล้วค่ะ ต้อง
เต้าหู้ออร์แกนิกนะ คุณยายทำเองเลย
ทำเองเลยใช่ไหมโอ้ยขอบคุณมากมากๆค่ะ
ข้าวเปียกเส้นก็มีเด้อเอามา
ทางพี่ไม่อย่างมันเขาเปียกเส้นเอาปาดทางนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กินแล้ว สวัสดีจ้า
ปาดคือหมอใหญ่แท้
ค่ะ
คือตาแซ่บแท้
ไม่ไม่ทำค่ะไม่กี่อย่าง
กินได้หมดคืน
โอ้ยเส้นถ้วยเนี่ยจะถ้วย
นี่ไงมีถ้วยยังไง
อุ้ยมันไม่ถ้วยแจกบ่
เอาไหม
ขอบคุณครับ
ถั่วจะนี่มีอยู่แจ็คกี้
โอ้ยขอบคุณค่ะ แม่เอาอยู่หนึ่ง
ปามี่ล่ะให้ปามี่มาหน่อย
โอ้ยแต่แซ่บแท้ปามี่นอนอยู่
นั่นก็ตักไว้ให้เขาเธอก็เอาไว้ให้เขาหน่อยสิ
โอ้ยแม่โอ้เลิศเลิศเลิศกระดูกเยอะเลิศเวอร์เลิศเวอร์เลิศ
หมูยอก็อร่อยค่ะ
ขอบคุณนะคะแม
แม่ไพ่ลิน
ขอบคุณนะคะ จากไหนคะนี่
จากอุดรค่ะ
ดอนร้านเด็ดซาลาเปาค่ะ
ร้านเด่นซาลาเปา
ร้านเด่นซาลาเปาโอ้ขอบคุณมากๆค่ะ
แล้วก็ข้าวเปียกเส้นนี้ของร้านไพลินค่ะไพลินหมูยอ
โอ้ยน่ารักมากเลยขอบคุณค่ะ
พี่น้องกันหมดนั่นแหละค่ะ
มาท่วมผ้าเขาพอดีเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ support ขอบคุณที่อ่ารักหมอลำใจเกินร้อยนะคะ
ค่ะ นี่คือด้าน
น่ากินมากเลย อันนี้ของวงทำผัดเปรี้ยวหวานนะคะทุกคน
ของมันก็เป็นตาแซ่บแซ่บซุมื้อกับข้าว
จ้า
เราได้บอก
หมดแล้ว